ผมถ่ายคลิปสั้นๆให้ดูกันนะครับ อันนี้คือตัว GoPlay ที่ผมรื้อมาแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ เราจะไม่สามารถเปลือยหน้าออกเพื่อเปิดเพลงได้แล้วนะครับ หรือว่าถ้าจะทำอย่างนั้นก็ต้องมีการดัดแปลงนะครับ เพราะว่า เขาจะมีการ นะครับ จะมีตัวล็อกฝาหน้าเนี่ยครับ ตัวล็อกฝาหน้าเนี่ยมันต้องยึดน็อตจากด้านในครับ เขาจะต้องขันน็อตจากด้านใน เพื่อมายึดกับฝาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราถอดฝาออกครับ ลมก็จะรั่วออก จากเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเปลือยฝาเราก็ต้องเอากาวมาอุดรูน็อตนะครับ แล้วอย่างหนึ่งคือตรงแป้นนี้ที่เป็นไมค์กับตัวไฟแสดงหน้าเครื่องครับ มันจะอยู่กับ ฝาหน้านี้นะครับ อันนี้จะเป็นบอร์ดข้างในนะครับ นี่ผมยังไม่ได้ดูอะไรละเอียดอะไรนะครับ ถ่ายมาให้ดูประมาณนี้ นี่จะเป็นวูฟเฟอร์ผมให้ดูวูฟเฟอร์ของเขาหน่อยวูฟเฟอร์ของเขานะครับ จะเป็น2โอห์มนะครับ แค่นี้ครับ ประมาณนี้ครับ